สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็เที่ยงแล้วนะคะป้าอรก็ได้เวลาจะไปส่งกล่องข้าวให้คุณ FC แล้วนะคะ กล่องข้าว ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักไลน์ป้าอรเข้ามาได้เลยนะคะ ใบละ200 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ200 บาทรวมส่ง ย่าภาอยากได้อีหยังแน่สิซื้อมาฝากไปเมืองแล้วได้เนี่ย
อยาก ได้จะหมากนั่นแหละ
หมากบ่
อันนี้ก็อ่านบ่อยากนี่หรอก
บ่หมากสดนะบ่แม่
มีมีดอกกระยา
โอเค เดี๋ยวลูกสิย่างมึงในตลาดเบิ่งอยู่เด้อ ปัดเพื่อมี หมากเนาะ มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้สิไปช้อปปิ้งทางใดอยู่บ่มื้อนี้
ห่วย จะสิไปไหนล่ะเนาะ
บ่
ไปหาเราเลย
บ่ โอ้สิไปเลาะทางใดมึงในญาติพี่น้องก็มาเล่นน้ำอยู่นี่ มันยังสิไปเลาะทางอื่นอยู่ติ อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนี่ย นี่นะคะ กำลังเย็บติบข้าวนะคะคุณ FC
นี่แต่ละโตมันนี่มันงามอยู่มันมีจุดเดียว
บรรยากาศนะคะ นี่ก็เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ป้าอรก็มาจากนาเนาะมาจากนา ทำโน่นนี่นั่นเสร็จเนาะอยู่ที่นารดผักรดต้นมงต้นไม้เสร็จก็ เตรียมนะคะ มาเตรียม เอากล่องข้าวนะคะ ไปส่งให้คุณ FC
นี่เปลือกที่หมาหน่อยเลยของข้าในเงินนี่เขาเจ้าไป
อยู่ใส่ อยู่พุ่น
ที่ว่าเขาไล่เลย
จังว่าอยู่พุ่นบ่
อีหล่าเอาไป
นี่ละอีหลาก็ไปชิ้นหนึ่ง อันนี้เขาก็ว่าจะได้จิ้มขาว ของท่านในเงิน
ไม่ไล่บ่ตัวนี้
เขาจะเอาไปขายไม่ไล่เพื่อน เอาไปให้เจ้าของไม่เนี่ยนี่ เอาไปให้เลย เงินนึงแล้ว
อย่าลืมเด้อไม่นั่นได้มานั่น
นี่นะคะ
จะไปให้ผู้อื่นก่อนข่อยเด้
หาก็เอา กูบอกกูว่าเอาใหม่กันแก่ๆเอาอ่อนหลาย
ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเตรียมนะคะ
บอกงาม
เตรียมไปส่ง กล่องข้าวแล้วนะคะ
เอาไปให้เขาชิ้นหน่วยแล้ว
ส่วนย่าภาก็เย็บติบข้าวอยู่ที่บ้านนะคะ
เอา แล้วสองหน่วย
ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ มาเล่นด้วยนะคะนี่ค่ะ
ที่หน่วยของพระตัด
กำลังทำกล่องข้าวกันเลยนะคะ
มาแรงตา
เนี่ย ออเดอร์เยอะนะคะ คุณย่าภาก็ขอบคุณคุณ
ได้
FC นะคะ ป้าอรก็เตรียมจะไปแล้วนะคะ
ได้
นี่นะคะ กล่องข้าว ที่ป้าอรจะไปส่งให้คุณ FC วันนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 12 ใบนะคะ วันนี้นะคะ12 ใบนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ป้าอรก็จะไปส่งให้นะคะ นี่นะคะ ใบละ200 บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ รุ่นกลางนะคะ รุ่นกลาง นะคะ อันนี้ก็เป็นสลักชื่อนะคะ สลักชื่อนี่นะคะ สลักชื่อ ก็ใบละ250นะคะ พร้อมส่งนะคะ คุณ FC สวยนะคะ ทนทานแข็งแกร่งนะคะ รับประกันได้1 ปีนะคะ คุณ FC นะคะป้าอรก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไปส่งกระติบข้าวให้ลูกค้านะคะ ให้คุณ FC เนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดนะคะ เสร็จสรรพ12 ใบนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อม
แล้วก็อีแหละ โซ่ไปเราขาย มันอยู่ในกระตักตัวนี้วะ
อ๋อย่าภาเอาเก็บไว้ให้ลูกหน่อย เอาเข้าไว้ทางข้างในนะให้ลูกหน่อย
ว่าหุ่นที่ข่าวว่าคือว่าไปเราขายพร้อม
ไม่ มันสายแล้ว วันนี้ไปส่งให้ FC ก็พอ เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ วันนี้มันสายแล้ว จะมาช่วยลุงใหญ่ทำต่อเติมเถียงนาอยู่ สายแล้ววันนี้สายแล้ว เที่ยงกว่าแล้ว ไปส่งให้คุณ FC ก็พอแล้วย่า เอาเข้าไปไว้ในบ้านให้ค่อยหน่อยเด้อ นี่นะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะป้าอรก็บอกให้ย่าพาเนาะเก็บกล่องข้าวป้าอรใส่ถุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างนอกนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ